ลองมาดูสวัสดีค่ะ ไม่ว่าใครก็อยากมีบ้านหลังใหญ่โตดังคฤหาสน์ ตกแต่งสุดหรูหรา มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นแน่แท้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่คนทั่วไปจะมีกำลังซื้อได้ แต่ก็ยังมีคฤหาสน์บางแห่ง ที่แม้จะขายถูกเพียงใด ก็ไม่มีใครต้องการ เป็นเพราะอะไรนะ อันดับที่สิบ บ้านที่ถูกจับตามอง บ้านโบราณในรัฐนิวเจอร์ซีย์แห่งนี้ มี หก ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สี่ เตาผิง ถูกซื้อในราคา หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันสิบสี่ แม้จะมีการปรับปรุงตกแต่งใหม่ให้สวยงาม แต่เจ้าของใหม่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เนื่องจากตั้งแต่วันที่ย้ายเข้ามาในบ้าน ก็มีจดหมายข่มขู่ตลอด โดยบุคคลนิรนาม ที่อ้างว่าเป็นคนเฝ้าบ้านของเจ้าของเดิม ที่จ้างให้เป็นผู้ดูแลในยุค ยี่สิบ และยุค หกสิบ นะคะ ข่าวการได้รับจดหมายข่มขู่ได้แพร่กระจายไปในละแวกนั้น ทำให้เจ้าของบ้านหลังใหม่ไม่สามารถขายหรือให้เช่าได้เลย หลังจากที่ผู้เช่ารายล่าสุดก็ได้รับจดหมายข่มขู่เช่นเดียวกัน ซื้อมาแสนแพงมาเจอแบบนี้เป็นใครก็ไม่อยากอยู่แล้วนะคะ อันดับที่เก้า กราโนโลมา กระท่อมไม้ล็อกโฮมขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบซูพีเรียในมิชิแกน เป็นกระท่อมไม้ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ที่อยู่บนพื้นที่ป่ากว่า ห้าพัน เอเคอร์ ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางฟุต มี ยี่สิบสาม ห้องนอน ภายในตกแต่งอย่างงดงาม มีอพาร์ตเมนต์ สี่ ห้อง ภายนอกอาคารยังมีอ่างน้ำอุ่นขนาดใหญ่ แถมยังมีท่าจอดเรือส่วนตัวสุดหรู และคฤหาสน์หลังนี้ถูกประกาศขายในราคา สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ขณะนี้ยังไม่มีคนซื้อ แม้ว่าจะลดราคาลงมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม นั่นอาจจะเป็นเพราะสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างห่างไกล และค่อนข้างเก่า ซึ่งสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา อันดับที่แปด Penthouse Party เพนท์เฮาส์แห่งนี้ตั้งอยู่ใน Upper East Side อันหรูหราของแมนฮัตตัน นิวยอร์ก เป็นสถานที่จัดเลี้ยงที่มีชื่อเสียงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนเคยมาเป็นแขกที่นี่ บ้านหลังนี้ตกแต่งอย่างหรูหราและเก่าแก่มาก เจ้าของประกาศขายในราคา สามสิบแปด ล้านเหรียญในปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ แต่ราคาลดลงเหลือ ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ แต่บ้านก็ยังคงขายไม่ออกอยู่ดี แม้จะมีข้อเสนอส่วนลดเพิ่มเติม เนื่องจากคนส่วนใหญ่มีเงินพอที่จะซื้อได้ ไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าของบ้านที่ตกลงกันไม่ได้เรื่องมรดกนะคะ รวมถึงรอยฮันสตัปโรวิก นักออกแบบที่มีชื่อเสียง ซึ่งมีรสนิยมแปลกประหลาด ก็ดูท่าจะไม่พอใจ หากใครจะมาซื้อบ้านหลังนี้นั่นเอง อันดับที่เจ็ด บ้านมอนแคร์ เป็นบ้านหกห้องนอนที่สะดุดตา ขนาด สามพันเก้าร้อย ตารางฟุต ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สาม เอเคอร์ มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี และได้รับการอนุรักษ์โดยคณะกรรมการอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ เนื่องจากมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ และบ้านหลังนี้ประกาศขายในราคาเพียง สิบ ดอลลาร์เท่านั้น แต่ราคานี้ไม่รวมที่ดินนะคะ ซึ่งที่ดินผืนนี้สามารถสร้างบ้านได้อีก แปด หลัง ดังนั้นผู้ซื้อคฤหาสน์มูลค่า สิบ เหรียญนี้ จะต้องทำข้อตกลงที่จะย้ายบ้านด้วยค่าใช้จ่ายของตนเอง รวมถึงการปรับปรุงสถานที่ ค่าใช้จ่ายในการขนย้าย และการเคลียร์พื้นที่ทั้งหมด เพื่อไม่ให้เกิดฝุ่นขณะรื้อด้วยนะคะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไม่มีใครต้องการซื้อ แม้ราคาเพียงแค่ สิบ เหรียญก็ตาม อันดับที่หก พิลล่าเอสเตท คฤหาสน์เก่าแก่อีกหลังในนิวยอร์กที่มีขนาด เจ็ดพันสองร้อย ตารางฟุต บ้านสไตล์กรีกนี้มี หก ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้า เตาผิง มีห้องนั่งเล่นและห้องสมุด แม้แต่ห้องบอลรูม คฤหาสน์หลังนี้ถูกประกาศขายในราคา หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่มีคนซื้อก็เลยลดราคาลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ ห้าแสน เหรียญเท่านั้น แต่ก็ยังไม่มีคนซื้ออยู่ดีนะคะ แม้จะตกแต่งให้น่าอยู่เพียงใดก็ตาม เหตุผลเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเจ้าของบ้านฆ่าภรรยาตัวเองในบ้านหลังนี้ และคนงานอ้างว่าเคยเห็นเงาและได้ยินเสียงทั้งเด็กและผู้หญิง เดินรอบๆคฤหาสน์อีกด้วย อันดับที่ห้า คฤหาสน์ชาร์มิงฟอร์ด คฤหาสน์สไตล์โคโลเนียนแห่งนี้สร้างขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาได้รับการบูรณะพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบสี่ และสร้างเป็นบ้านที่ทันสมัยขนาด เจ็ดพันแปดร้อย ตารางฟุต ที่มี เจ็ด ห้องนอน เจ็ด เตาผิง มีโรงนา รถม้า และเกสต์เฮาส์แยกต่างหาก บนพื้นที่เกือบ สี่สิบแปด เอเคอร์ คฤหาสน์หลังนี้อาจมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ แต่ประกาศขายในราคาเพียง แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เท่านั้น เนื่องจากมีประวัติว่าเจ้าของเดิม เฮนรี่ วิลเลียม ได้เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า และวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน บางทีก็กระแทกประตูดัง และมีคนเคยเห็นเขาเดินไปรอบๆบ้านอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ในห้องนอนชั้นบนสุดอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ทำให้คฤหาสน์ที่มีเสน่ห์แห่งนี้ดูน่ากลัวเกินกว่าที่จะมีใครกล้าซื้อไว้นะคะ และอีกอย่างค่าดูแลรักษาก็คงไม่น้อยเช่นกัน อันดับที่สี่ คฤหาสน์แอนสตาเรส คฤหาสน์สไตล์วิกตอเรียอีกหลังหนึ่งในรายการนี้ คือคฤหาสน์สไตล์ควีนแอนอันงดงามแห่งนี้ สร้างขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ตั้งอยู่บนยอดเขาที่มีห้องนอน สิบเอ็ด ห้อง และห้องน้ำ เจ็ด ห้อง และบริเวณใกล้เคียง มีวิวทิวทัศน์อ่าวที่งดงาม และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ที่นี่จึงได้เปลี่ยนเป็นโรงแรมบูติก แต่ในที่สุดก็ปิดตัวลงด้วยเช่นกัน เนื่องจากไม่มีใครเข้ามาพัก หรือแม้แต่ซื้อ เพราะมีรายงานว่าคู่รักสตาร์เรตและพนักงานบางคนยังคงตามหลอกหลอนคนในคฤหาสน์ โดยเร่ร่อนไปทั่วห้องโถง พร้อมเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ในตอนกลางคืนนั่นเอง อันดับที่สาม เอส เค พี เอส Mansion คฤหาสน์บนพื้นที่ หกพันเจ็ดร้อย ตารางฟุต สไตล์วิกตอเรียของ เอส เค พี เอส นี้มีทั้งหมด สิบ ห้องนอน มีเพดานสูงถึง สิบเอ็ด ฟุต และเป็นบ้านไม้แบบดั้งเดิมที่ตกแต่งอย่างงดงาม สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบแปด คฤหาสน์แสนสวยหลังนี้ ราคาไม่ถึงล้านดอลลาร์แต่อย่างใด แต่ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์เท่านั้นเอง ถูกกว่าบ้านมาตรฐาน สาม ห้องนอนในสหรัฐอเมริกาเสียอีก เหตุผลที่ไม่มีใครอยากซื้อบ้านขนาดใหญ่ ราคาถูกหลังนี้ เป็นที่รู้กันว่าเป็นบ้านผีสิงที่ดุมากที่สุดในรัฐเลยก็ว่าได้ เพราะเจ้าของบ้านเสียชีวิตที่นี่เจ็ดราย และคนอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน บ้านหลังนี้ยังถูกยกให้เป็นบ้านสุดหลอนไปแล้วนะคะ อันดับที่สอง บ้านพริสลีย์ บ้านเจมส์พริสลีย์สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บ้านหลังนี้สร้างขึ้นสไตล์จอร์เจีย และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องดนตรี ห้องสมุด สระว่ายน้ำ สำนักงาน ระเบียง และมีเรือนกระจกแยกต่างหาก ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับใจกลางเมืองแคนตัน และยังได้รับรางวัลการตกแต่งที่งดงามอีกด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ประกาศขายในราคาเกือบล้านเหรียญ แต่ก็ลดราคาลงมาได้นิดหน่อย ก่อนที่จะซื้อมีคนเล่าให้ฟังว่ามีผีดุมากๆ เพราะอดีตเจ้าของและแม้แต่ลูกหลานของด็อกเตอร์พริสลีย์ก็อ้างว่าเคยเห็นวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับที่น่ากลัวอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง วันดีคืนดีก็เห็นผู้หญิงยืนอยู่ที่ระเบียงอีกด้วย ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นเลย อันดับที่หนึ่ง คฤหาสน์ชเวฟ คฤหาสน์ที่ใหญ่โตเหมือนพระราชวังแห่งนี้ มีพื้นที่กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ตารางฟุต มีห้องนอน สิบสอง ห้อง ห้องน้ำ สิบเอ็ด ห้อง และชายหาดยาว สี่ร้อย ฟุต และมีราชวงศ์และขุนนางจำนวนมาก รวมถึง ดักออฟวินเซอร์ เคยอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา หลังจากได้รับการบูรณะอย่างงดงามแล้ว คฤหาสน์แห่งนี้ถูกประกาศขายในราคา สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ถึงตอนนี้ราคาของมันก็ลดลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และบ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ เพราะเนื่องจากเจ้าของบ้านคู่หนึ่งเสียชีวิตในคฤหาสน์นี้ โดยสามีได้ยิงตัวตายนั่นเอง และบ้านหลังนี้ก็ยังได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จากคนดูแลบ้านที่มีความจงรักภักดี ทำให้บ้านหลังนี้ยังคงสวยงามเช่นเดิมจนถึงทุกวันนี้นะคะ คฤหาสน์ที่กล่าวมา มีใครชอบหลังไหนเป็นพิเศษไหมคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ